เราไม่จำเป็นต้องคบคนเยอะๆนะ คบคนดีๆก็พอแล้ว มีกัลยาณมิตรสักคนสองคนอะไรนี่ก็ ดีถมไปแล้ว คบคนเยอะๆวุ่นวาย เดี๋ยวคนนั้นก็ชวนอย่างนั้นคนนี้ชวนอย่างนี้ ยุ่ง เลือกคบคนนั้นก็คนคนที่ชวนเรา ภาวนาชวนเราหาความสุขความสงบในจิตใจอะไร อย่าไปหลงเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเลย มันไม่ยั่งยืนหรอก เที่ยวดูรูปนะ รูปก็ของไม่ยั่งยืน เสียงมันก็ของไม่ยั่งยืน กลิ่นรสสัมผัสอะไรก็เป็นของไม่ยั่งยืนทั้งหมด ไปหลงกับมันมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย เดี๋ยวอยากดูรูปเดี๋ยวอยากฟังเสียงอยากดมกลิ่นอยากลิ้มรสอยากรู้สัมผัสทางกาย มันความอยากมันจะหมุนอยู่ในใจเราตลอดเวลา งั้นยุ่งกับคนอื่นเท่าที่จำเป็นนะ ให้เวลา ที่จะดูแลจิตใจของเราให้มากๆเท่าที่จะทำได้